สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ฤกษ์งามยามดี
วันเกิดผมด้วยได้ไหมเนี่ย
โอ้ วันเกิด
วันเกิดพ่อมันเนี่ย
เสี่ยอาร์มบ่
แมน
โอ้ปีนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
โอ้สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดยังแจ๋วพี่น้อง ยังเตะปี๊บดังนะ <laughs> ฮะเตะเตะองแตกไหม พอเตะแตกหมดนี่ ไอ้หนุ่มตีครับหนุ่มตีหนุ่มตีเดินทางมาจากแดนแผ่นดินใหญ่ นะครับหรือว่าจากแดนมังกร XCMG เอ็ก อี หนึ่งสามห้า ซี นะครับ ซึ่ง แล้วก็มาบุกเมืองบุรีรัมย์พี่น้องสดสดร้อนๆเลยครับนี่ วันอาทิตย์นะครับ ส่งมอบรถขุดขนาด สิบสาม ตันครึ่ง XCMG เอ็ก อี หนึ่งสามห้า ซี โอ้จะเห็นว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาอัน เพิ่นมาดีใจด้วยเด้อพี่น้องเนี่ยลงบุรีรัมย์ครับนะ อ่ะ XCMG เอ็ก อี หนึ่งสามห้า ซี ซี บี จี นะครับ สี่ บี จี หนึ่ง ใช้เครื่อง Isuzu สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับ แปดสิบห้า พลังม้า เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะประหยัดแล้วก็ดูแลง่ายเป็น Direct นะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี หกสาม ใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัว กาดข้างละตัว ตัวเดินคาวาครับ control ปาร์เกอร์นะครับ อ่ายิงตัวเดินเขาเป็นดูซานนะนะครับ ค่าตัวสองล้านกลางๆครับ สำหรับ XCMG หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี ครับ นะ ก็ ส่งมอบ ที่ บุรีรัมย์พี่น้องวันอาทิตย์ ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่ ค่าตัวไม่แรงนะครับตัวนี้ส่งน่าจะ ส่งห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นครับ มีลายไปปิ้งให้พร้อม อุ้งกี้นี่อยู่ที่ศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับอ่ะ ก็ใกล้ๆ ศูนย์จุดหกศูนย์ ก็ถือว่า เอ่อ นี่ครับ ห้าฟันเลยนะห้าฟัน เฟรม เดี๋ยวดูเฟรมนะพี่น้องนี่ นี่ครับเฟรมเป็นตัว X XCMG ก็ผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China นะครับเฟรมนะ นะครับ อ่ะ ล้อนำโอ้โซ่นี่ใช้ของ XCMG เลยครับนะ โอ้ ย้อนแสงครับย้อนแสง เดี๋ยวให้ดูปั๊มหน่อยพี่น้อง นี่ครับปั๊มนะ ปั๊มโอ้โซลินอยก็ไม่เยอะนะ ตรงนี้เลยครับ นี่ตัวดักน้ำแล้วก็กรองอยู่ตรงนี้หมดเลย โอ้ถือว่าเปิดมาก็บำรุง maintenance ตรงนี้นะครับนะ ซ่อมบำรุงตรงนี้เลย นะครับกรณีมีปัญหาหรือว่าใช้ไปนานๆนะครับ เวลาเรา ดูแลหรือว่าจะเปลี่ยน ก็เปิดตรงนี้เลยเปิดฝาก็เปลี่ยนกรองได้เลยครับนะ ไฟฟ้าไม่เยอะนะครับไฟฟ้าไม่เยอะ ตัวนี้ก็สนใจสอบถามได้ครับนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง กับ XCMG เอ็ก อี หนึ่ง สาม ห้า ซี นะครับรหัสของเขา นี่พี่น้อง โอ้ใบแท็กก็หนาปึ๊กพี่น้องนี่เจ็ดสิบเซนนะ ถือว่ากว้างอยู่ครับนะกว้าง อ่ะดูในเก๋งนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีแผ่นยางรองครับนะยางรอง ก็ กว้างดีครับกว้างดีมีลำโพง เครื่องเสียงแอร์มีหมดนะครับ หน้าจออยู่ตรงนี้พี่น้อง กว้างดี นอนสบายเลยนะครับ เบาะก็นุ่มอยู่ ข้างหลัง โล่งครับโล่งนะ นั่งได้สองคนอยู่โอ้อาจจะย้อนแสงนะพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่ครับนี่ แบตเตอรี่สองก้อนโอ้สีแดงโล่เลย แล้วก็ระบบหล่อเย็นครับนะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือว่า อ่าหม้อน้ำครับนี่ใหญ่ โอ้ อาจจะมี ช่วงนี้ช่วงเช้านะครับเช้าอาทิตย์ แดดจะแรงครับนะ นี่ครับกรอง กรองอากาศ กรองอากาศอยู่ตรงนี้พี่น้องเวลาเป่าก็ถอดนะครับถอดออกมาเป่า แล้วก็ที่ ตัวนี้น่าจะน้ำปัดน้ำฝนด้วยครับนะปัดน้ำฝน โล่งดีครับนะโล่งดี นี่ นี่ครับ ตัวน้ำที่ กับหม้อน้ำนะ ถ้าขาดเกินดูตรงนี้เลยครับนะ ใหญ่ดีระบบระบายความร้อนครับ เครื่องยนต์ก็อีซูซุ ดูแลง่ายครับ นี่ครับ ตัวโป๊ะสวิงน้อง แล้วก็ชุดแพนะ ชุดเพ เล็กๆครับนะ สายไม่เยอะน้องสายไม่เยอะ ดูแลง่าย ข้อดีก็มี อ่า สายแยกหรือว่าไปปิ้งนะครับชุดแยกให้เลยซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้พี่น้อง อ่ะมาดูเครื่องครับ Isuzu ซี บี จี หนึ่ง พี่น้อง โอ้ นี่ครับ ยังยัง ยังรอเลยเครื่อง อ่ะ เครื่องหม้อน้ำอยู่ตรงนี้เลยรอเย็นครับนะ หม้อน้ำ อืม ใหญ่ครับใหญ่พัดลมใหญ่ นะ ซี บี จี หนึ่ง สองพันสอง ร้อย รอบต่อนาทีครับ นะนี่ ตัวนี้ประหยัดนะครับ เครื่องไดเรก ดูแลง่ายรักษาง่ายครับอ่ะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านมาเจิมก่อน อ่ะ ให้พระอาจารย์มาเจิมนะครับ มาเจิมรถก็เป็น ความเชื่อนะครับหรือทางภาคอีสานหรือว่าทั่วประเทศนะครับเวลาเราซื้อเครื่องจักรหรือว่าซื้อรถซื้อเรือซื้อทุกอย่างก็ ให้ท่านมาเจิมนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นสิริมงคล อ่ะ นั่นครับ ก็ พระอาจารย์ก็ แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอก็ แล้วแต่ ที่เรานับถือนะครับนะ เป็นสิริมงคลให้มั่งมีสีสุขให้เจริญ ให้งานเข้ามาเยอะๆครับนะ
ท่านท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอด้วยครับ
โอ้ครับโอ้พระอาจารย์เป็นรองเจ้าคณะอำเภอ นะ ตำบลหนองคูนะครับอำเภอลำปลายมาศนะ นะ นะครับอ่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆครับนะ เสี่ยอาร์มหนองคูลำปลายมาศ
อามกันเทพ
โอ้อาร์มคันเทพนี่ โอ้อ่ะ
อามกันเทพเลย
ครับ อาร์มคันเทพนะเฟสครับ สดจริงๆครับสดจริงๆ อ่ะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ